สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรายการ HoonVision Talk นะคะ HoonVision เป็นสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวสารด้านการลงทุนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube ค่ะส่วนวันนี้รายการ HoonVision Talk ของเรานะคะจะพามาเจาะลึกกับบริษัทผู้ผลิตเลนส์สายตารายใหญ่ระดับประเทศนะคะที่ดำเนินธุรกิจมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีนะคะและยังมีการส่งออกไปกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะเรียกได้ว่าแบรนด์แว่นตาใหญ่ๆระดับโลกนะคะก็เลยเลือกใช้เลนส์ของบริษัทนี้เลยค่ะพี่เอ
เกริ่นมาขนาดนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงอยากจะทราบแล้วว่าผู้ผลิตเลนส์สายตารายใหญ่นี้เป็นใครนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณธรประจักษ์ธรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยออปติคอลกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TOG ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงทิศทางธุรกิจไปพร้อมกับเราค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธรคะเราก็พอทราบแล้วว่าเราถือว่าเป็นผู้ผลิตเลนส์สายตารายใหญ่ของประเทศค่ะคุณธรช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเลนส์ที่เราผลิตอะค่ะมันเป็นอย่างไรมีเอ่อมีรูปแบบอย่างไรบ้างคะ
โอเค หลักๆนะครับเลนส์ที่เราผลิตเนี่ยมาจากสองกระบวนการ ก็คือกระบวนการหล่อขึ้นรูปกับกระบวนการเจียระไนเพื่อได้ค่าสายตานะครับ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ซึ่งการหล่อขึ้นรูปเนี่ยก็เป็นลักษณะของการเดินการผลิตแบบ mass production ก็คือจำนวนผลิตต่อ batch จะจะเยอะมากชิ้นเป็นชิ้นๆเป็นพันๆชิ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้ค่อนข้างต่ำ ส่วนอีกกระบวนการหนึ่งที่สร้างเลนส์จากกระบวนการเจียระไนเนี่ยส่วนใหญ่จะตอบสนองกับความต้องการของการใช้เลนส์สายตาเฉพาะบุคคลนะครับซึ่งก็จะผลิตได้ทีละหนึ่งชิ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ต่อต่อต่อการผลิตหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าของเลนส์สายตาเฉพาะบุคคลเนี่ยสูงกว่า
จริงๆแล้วเลนส์สายตามันผลิตยากไหมคะคุณธรคะ
ถามว่ามันมันมันมีความซับซ้อนในกระบวนการและเทคโนโลยีอยู่นะครับ โดยเฉพาะตัว casting หรือว่าการหล่อขึ้นรูปเนี่ยเนื่องจากว่าลักษณะของวัสดุที่มาใช้ทำเลนส์สายตาเนี่ยมีหลายแบบ
ค่ะ
มีส่วนใหญ่จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ base group ก็จะเป็น
อืม
allyl group หรือว่าเป็นพวก urethane group หรือว่าเป็นพวก
อืม
epoxy group
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละอันก็จะมีเทคโนโลยีของมันเองว่าจะขึ้นรูปขึ้นมาด้วยกระบวนการอย่างไร
อ่า
นะครับ แต่ว่าอีกกระบวนการหนึ่งคือเจียระไนเนี่ยก็ยังมีความซับซ้อนของการเดินหัวเจียระไนนะครับให้มันสามารถสร้างค่าสายตาที่ซับซ้อนได้ซึ่งเครื่องจักรแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ระบบการผลิต
ค่ะ
automation เกือบทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้วก็ความสามารถของเครื่องจักรเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวได้ประมาณ ห้าถึงหก axis
ค่ะ
ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น ฟอร์มของเลนส์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยแทบจะเป็น free form shape นะครับ
แล้วเลนส์ส่วนใหญ่ที่เราผลิตเนี่ยค่ะเป็นเลนส์รูปแบบไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น cast mass casting นะครับ
Mass casting
เพราะว่ากำลังการผลิตปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ปีละประมาณเกือบ ห้าสิบ ล้านชิ้น
อืม
อืม
นะส่วนส่วนไอ้
เยอะมาก
อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยได้ ประมาณปีละ
อืม
สาม ล้านชิ้น
อ๋อ
เออก็ยังถือว่ายังห่างอยู่นะคะ
R
ยังห่างอยู่
อาร์ เอ็กซ์ นี่คืออะไรอะคะ
ก็คือเลนส์สายตาเฉพาะบุคคลขอโทษทีใช้ใช้สุด
อืม ที่มี margin สูงด้วยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ที่มี margin สูงใช่ครับ
อืมสัด
ตอนนี้กำลังการผลิตมันเต็มหรือยังคะคุณทอน
ในส่วนของเลนส์สายตาเฉพาะบุคคลตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของกระบวนการผลิตหล่อขึ้นรูปเนี่ย
อืม
ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเข้าใจภาพรวมที่ภาพรวมการผลิตแล้วทีนี้มูลค่าตลาด
อืม ค่ะ
เลนส์สายตาค่ะคุณทรคะมันมีมูลค่าตลาดเท่าไหร่คะเอาแบบทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ
โอ้ก็ ประมาณ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ หมื่นล้านเหรียญ
โอ้
อืม
นะครับระดับ global นะครับตลาดโลกทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
นะครับ ซึ่งหมื่นล้านเหรียญเนี่ยตลาดใหญ่ที่สุดจะอยู่ที่ สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
นะครับก็ประมาณ
ค่ะ
แหมโอ้สหรัฐนี่ทุกคน
พอพูดถึงสหรัฐ
ทุกคนอมยิ้มเลย
อมยิ้ม
ค่ะ
เขาอยู่ในข่าว
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่พันล้านเหรียญ
ค่ะ
อืม
คืออันนี้มันมีตัวเลขที่เติบโตขึ้นต่อเนื่องไหมคะ
อยู่ที่สหรัฐ ก็อัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
อืมค่ะ
อืม แสดงว่ายังมีการเติบโตที่
ใช่
สูง
ถ้ามองในในตัวเลขสถิติของประชากรศาสตร์เนี่ยเราจะพบว่า เจ็ดพัน ล้านคน แปดพัน ล้านคนนี้เป็นประชากรโลกเนี่ย
ค่ะ
จะมีปัญหาสายตามันครึ่งหนึ่งคือ สี่พัน ล้าน
โอ้
อืม
แต่ว่าสี่พัน ล้านเนี่ย มีความสามารถที่เข้าถึงผลิตภัณฑ์เลนส์สายตาที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
ค่ะ
ประมาณ สองจุดห้า พันล้าน
อ่าก็
อ๋อ
งั้น
ลดไปอีกครึ่งหนึ่งอ่า
ใช่ เล็กแกปตรงนี้เนี่ยซึ่งซึ่งใหญ่มากเป็นประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน
อืม
ล้านเนี่ย
อืม
อืม
เป็นทาง industry มองก็คือ opportunity ของ growth ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
อืม
สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องได้
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้มันต้องไปทำการตลาดยังไงคะคุณทรคะเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม จริงๆแล้วมันมันมันไม่เชิง เป็นเรื่องของการตลาดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นความสามารถในการเข้าถึงสาธารสาธารณสุขพื้นฐานมากกว่า
ค่ะ อืม
อืม
นะครับซึ่ง ในอย่าง report ของ ดับเบิลยู เอช โอ ยกตัวอย่าง เขามองว่าการแก้ไขปัญหาสายตาเนี่ย มันเป็นการ สร้างคุณภาพชีวิตทางสุขภาพที่ถูกที่สุดและและตรงที่ตรงจุดที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับการลงทุนในด้านอื่น
อืม
ดังนั้นใน ดับเบิลยู เอช โอ ก็เชื่อว่าถ้าเขาโปรโมทหรือว่าพยายามทำให้ประเทศต่างๆมีความสามารถในการ ตรวจวัดสายตาและเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม
อือฮึ
คนก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
อืม
ก็เลยพยายามสนับสนุนอยู่
อืม
ค่ะ
อันนี้มันถึงรวมถึงการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยไหมคะคุณทร
มีด้วยครับของของประเทศไทยประเทศไทยจริงๆแล้วมีมีโครงการที่ดีอันหนึ่งนะครับก็คือ มีแว่นตาฟรีสำหรับเด็กที่
อ๋อ
เป็นนักเรียนนะครับแล้วก็ไม่มีความสามารถในการ
ค่ะ
พ่อแม่ไม่มีความสามารถในการซื้อแว่นที่ถูกต้องให้นะครับทาง
อืม
อืม
ทางสปสเองเนี่ยก็มีโครงการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนเรื่องพวกนี้อยู่
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
คุณทรเข้าใจการเติบโตแล้วสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วรอบในการที่ในหนึ่งคนที่เขาจะเปลี่ยนแว่นตาหรือเปลี่ยน
ครับ
อืม
โอเค
เลนส์สายตาเนี่ยมันนานไหมคะ
มันมีอยู่สอง สองแนวคิด
ค่ะ
ค่ะ
แนวคิดหนึ่งเป็นประเทศที่มีระบบประกันสุขภาพนะครับระบบประกันสุขภาพเนี่ยจะมีครอบคลุมถึงแว่นตา
อืม ค่ะ
แล้วก็อะไรเรื่องเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสายตา
อืม
จะมีรอบในการเปลี่ยนทุกๆสองปีนะครับ
อืมค่ะ
เป็นสิทธิตามประกันเลย
อ๋อ
อืมอืมค่ะ
นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีเงื่อนไขประกันตรงนี้
ประกัน เออไม่มีประกันสุขภาพ
อันนี้ก็จะจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการเข้าไปจ่ายเงิน
นานหน่อยปะ
อ๋อค่ะอืม
อ่า
<laughs> บางคนก็อาจจะสองปีจ่ายได้
อ่า
เออ
บางคนก็จะเออไม่เป็นไรใช้ได้อยู่
อาจจะนานหน่อย
แต่ค่า
ขออีกเป็นห้าปีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ค่าสายตาคนเรามันก็เปลี่ยนประมาณประมาณสองถึงสามปีนะคะเท่าที่
ก็ก็มี คือ ใช่ใช่ คือคือทุกๆคนเนี่ยควรจะมีการตรวจตรวจวัดค่าสายตาทุกๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ปีเป็นเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่
อ๋อ
อืม
ค่ะอืมอืม
นะครับแล้วว่าตามตามสถิติก็คือทุกๆสองปีมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืมค่ะ
นะครับ นั่นคือสาเหตุทำไมประกันสุขภาพถึงยอมให้เปลี่ยน
อ๋อ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ความร่วมมือในแง่ของการตลาดบ้างคุณทอนเราต้องไปร่วมมือกับพวก
อืม
global brand ในการขยายตลาดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือลักษณะการทำงานของเรากับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นในรูปของการทำงานคล้ายๆกันในอุตสาหกรรมเคมีก็คือว่าเทคโนโลยีที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ทัดเทียมกับบริษัทใหญ่ๆในโลก
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ย
อืม
volume ที่เขาต้องการ run ในการผลิตเนี่ยอาจจะต้องการจำนวนเยอะเพราะว่าไซส์ของบริษัทเขาใหญ่มี overhead จำนวนมาก
ค่ะ
แต่ว่าบางผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่สามารถจะสร้าง
อืม
volume ขนาดนั้นได้
อ๋อ
ก็ต้องกลับมาหาบริษัทเล็กที่
อืม
break even point ในการ run mass production เนี่ยต่
อืม
ค่ะ
ำแล้วก็มาช่วยทำซึ่ง TOG ก็ position ตัวเองในลักษณะนั้นนะครับ
อืม
ลูกค้ากลุ่มหนึ่งของเราคือผู้ผลิตเลนส์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> เรามีเซลล์สำหรับขายระหว่าง บี ทู บีตรงๆ
อ้าว
อ่
เลย
เราก็คือผู้ผลิตเลน
า
ใช่
ก็ขายให้ผู้ผลิตล้นก็เลยเป็นบี
ลูกค้าก็เป็นผู้ผลิตเลนเหมือน
ทู บีด้วย
ใช่ใช่
กันอ๋อค่ะอืมอืมทีนี้เรามีการส่งออกไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะเลยค่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในห้าสิบประเทศหกทวีปทั่วโลก
ใช่ครับ ครับ ครับ
เยอะมาก
ตลาดสหรัฐคิดเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ๆอ่าต้องพูดถึงหน่อยแล้วค่ะต้องพูดถึงหน่อยแล้วว่า
อาจ อาจจะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็ต้องยอมรับแน่ๆว่ายังไงก็กระทบในเรื่องของการเก็บภาษี
อืม ภาษี
อ่า
คุณทรจะบริหารจัดการยังไงคะเรื่องนี้
อืม
คือคืออันนี้เป็นเป็นเป็น topic ที่เราเราพูดคุยแม้กระทั่งเมื่อวันล่าสุดเมื่อวันอังคารก็มีการพูดคุยกับทางกรรมการบริษัทกัน
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่ง
ค่ะ
อืม
ที่เราตกผลึกมาได้ก็คือว่าแนวทางของสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
จะใช้มาตรการทางภาษีในการ ปรับปรุงประเทศเขา
อืม
แน่ๆ นั่นหมายความว่าทุกประเทศที่ทำการค้ากับสหรัฐจะมีการจัดเก็บภาษีเกิดขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทุกคนที่ตามข่าวก็จะทราบว่าประกาศออกมาแล้ว baseline สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนโดนหมดแน่ๆ
อืม
ค่ะ
จากนั้นก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งก็คือ reciprocal tariff นะครับ ซึ่งประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐก็จะได้ไปน้อยหน่อยอย่างอังกฤษ
อ่า
ก็ได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์
ต่ำหน่อย
นะต่ำหน่อย
ค่ะ
หรือว่าตอนนี้ก็จะมีที่ฮอตในอาเซียนก็กลายเป็นเวียดนาม
ค่ะ
นะครับ ได้เงื่อนไขไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าอ้าวพวกคุณที่ไม่ใช่เป็นลูกรักของฉัน
คนที่ เป็นมิตรน้อยหน่อย
เป็นมิตรน้อยหน่อย
ค่ะ
อืม
<laughs> นะครับ ก็จะอยู่ตรง rate นี้นะตามจดหมายที่ส่งมาให้ประเทศไทยก็ได้รับข่าวสารที่
อือฮึ ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองก็คือกลุ่มตรงเนี้ยที่เขาส่งจดหมายมาให้เนี่ยยัง under negotiate
ค่ะ
อืม
นะครับ เขามีกลุ่มลูกรักกับกลุ่มที่เขาไม่ชอบแน่ๆแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เหลืออีกกองหนึ่งที่ under negotiate หรือ work in work in progress นะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับตัวได้ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะลดจาก สามสิบหก เหลืออีกค่าหนึ่ง
อืม
แต่การที่ปรับไปเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเวียดนามเนี่ย ผมมองว่าส่วนตัวซึ่งหลายๆคนก็มองคล้ายผมนะว่ายาก
อืม
อืม
ทีนี้เวียดนามเขาได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่มีแผนที่จะขยายไปเวียดนามไหมคะเนี่ย
ครับ ก็มีครับ คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เราออก Opp Day เพื่อพบปะนักลงทุน แล้วก็เคยชี้แจงแผนไปแล้วว่า
มีโอกาสอ่า
เรามีแผนที่จะไปตั้งโรงงานในต่างประเทศเพื่อบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
แต่มา moment นี้เนี่ยความเสี่ยงมันคือการทำการค้ากับประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกลยุทธ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะเลือกปฏิบัติแต่ละประเทศที่ไม่เท่ากัน
อืม
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมองและจับตาก็คือว่าถ้าเรามั่นใจว่าเวียดนามคือ
ค่ะ
ลูกรักหรือคือจะได้ rate ที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องไปตั้งฐานการผลิตเพื่อจัดการหรือส่งมอบให้กับสหรัฐเนี่ยที่
ค่ะ อืม
อืม
เวียดนาม
อืม
นะครับ
ก็อาจจะได้อัตราภาษีที่ถูกลงถ้า
อืม
ใช่
เทียบกับไทยในปัจจุบันค่ะ
ไทย
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามองภาพรวมอย่างนี้แล้วคุณธรอยากจะเอ่อวางแผนในการขยายธุรกิจไปประเทศอื่นๆเพิ่มไหมคะเพื่อมาชดเชยตรงนี้
อืม
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในภาพรวมเพราะว่าเราต้องบริหารพอร์ตรายได้
ค่ะ
อืม
นะครับมาจากสหรัฐอย่างเดียวก็เป็นความเสี่ยงแล้วตอนนี้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งกลุ่มประเทศที่ยังมีโอกาสอยู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มประเทศที่อยู่ใน Middle East แอฟริกานะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นหลักแล้วก็สิ่งที่เรามองต่อไปก็คือยุโรปเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและอาจกลับมาแข็งแรงได้
อ่า
อืม
ค่ะ
แต่คงไม่ได้ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแผน
ค่ะ
ระดับ medium term นิดหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้การเติบโตของปีนี้อะค่ะรายได้เราวางไว้เท่าไหร่แล้วแผนในอนาคตสามถึงห้าปีเป็นยังไง
อ่า ระยะยาวด้วยทั้งระยะ
โอเค
อะฮะ
สั้นระยะยาว
จริงๆเนี่ยจะตอบตรงๆว่าปีนี้เนี่ยเราเราเดิมเดิมเคยวางไว้ว่าเราควรจะได้ประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ล้าน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าไม่มีสงครามการค้าเนี่ยเรามั่นใจ แต่เมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องปรับปรับตัวเลขดูนิดนึง
อือฮึ
นะครับ
อืม
อาจจะ drop ลงจาก สี่พัน ล้านเหลือประมาณเท่ากับปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่ง growth ในปีนี้เนี่ยคงจะท้าทายมากๆนะครับ
อืม
อือฮึค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เราวางเป้าไว้คือเราจะพยายามรักษายอดขายให้เท่ากับปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเราเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสหรัฐไม่ใช่ปัญหานะครับมันเป็นเรื่องของ volatility นะครับก็คือความผันผวนจากเรทภาษี
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจมันเราก็มีวิธีจัดการกับมันนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าหลังจากทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
growth เราน่าจะกลับมาอยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้
แล้วระยะยาวเหรอคะคุณธรอยากเห็น
อืม
ระยะยาว
ภาพ ที โอจี ยังไงบ้างคะ
คือระยะยาวเนี่ยเรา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 มองภาพ TOG ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้าง multiple location ของการผลิตได้ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถบริหารความเสี่ยงจาก global footprint ตรงนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับฉะนั้นเสถียรภาพในการเติบโตเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็จะมั่นคงขึ้นโอกาสในการเติบโตยังมีสูงอยู่นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันมีอีกประชากรอีกประมาณ
ค่ะ อืม
สองพัน ล้านที่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้และกลุ่มตรงนั้นก็เป็นประชากรที่ใหญ่เป็นตลาดที่ใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำสมการทั้งหมดถูกต้องเนี่ย growth เราควรจะเห็นกลับไปที่ แปดถึงสิบ ได้ไม่น่ายาก
อืมค่ะ ก็เป็นภาพที่จะเห็น TOG ต่อไปในระยะยาวในการที่มีโอกาสที่จะเห็นประชากรที่ทั่วโลกที่ยังมีรูมอยู่มาใช้เลนส์มาหรือมาใช้แว่นสายตากันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็สุดท้ายอยากให้คุณธรช่วยฝากอะไรนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสำหรับนักลงทุนนะครับก็คงจะเห็นตลาดทุนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีบรรยากาศที่น่าลงทุนเท่าไหร่
<laughs> เงียบเหงา
นะครับเงียบเหงาแล้วก็จริงๆแล้วผมจะบอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเข้าใจมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
บริษัทต่างๆจะสามารถเดินเดินทิศทางที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยภาพก็จะกลับไปเหมือนเดิมได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะก็นี้ถือว่ามันเราได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นว่าเราจะเอายังไงต่อไปใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณธรมากๆค่ะที่ทำให้เราเข้าใจภาพธุรกิจของ TOG แล้วก็ช่วยขยายความธุรกิจแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาของเราด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันต่อนะคะสำหรับมุมมองในหุ้นของ TOG กันบ้างค่ะว่ามีมุมมองอย่างไรนะคะ